สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้สวนบอนสีคุณธรรมขอพามาพบกับบอนสีที่มีชื่อดีมากๆนะครับ ชื่อว่าร่ำรวยครับเพื่อนๆครับ บอนสีร่ำรวยนะครับ เป็นบอนสีทรงใบไทยครับที่มีความป้ายและความโดดเด่นชัดเจนนะครับ นี่มาดูต้นเล็กๆก่อนครับ นี่อันนี้ต้นเล็กนะครับ ก็ป้ายแล้วนะครับ จะเป็นพื้นใบสีเขียวนะครับแล้วมีป้ายสี ออกแดงเลือด เลือดหมูนะครับ เลือดหมูนะครับ อ่า สีเลือดหมูนะครับ นี่ถ้าชัดๆหน่อยก็จะเป็นออกสีเลือดหมูเลือดนก <laughs> ไม่ใช่ เลือดหมูนี่นะครับ อ่ะ ก้านสีดำนะครับ นี่ครับ ต้นเล็กนะครับ ต้นเล็กก็ป้ายแล้วครับ นี่พาดูต้นเล็กก่อน เดี๋ยวจะให้ดูต้นใหญ่นะครับ บอนสีต้นนี้ผมว่าชื่อเนี่ย มีมงคลนะครับเพื่อนๆครับ นี่เอาไว้สักต้นหนึ่งนะครับ ร่ำรวยครับเพื่อนๆครับ บอนสีร่ำรวย นี่ครับ อ่ามาดูต้นใหญ่กันบ้างนะครับ นี่ครับ พื้นใบ นี่ครับ เส้นเส้นกระดูกนะครับ เส้นใบเป็นสี อ่าดำนะครับ นี่มันทำให้ความโดดเด่นของพื้นใบมันชัดขึ้นนะครับ สีเลือดหมูนะครับ กับพื้นใบสีเขียวเวลาที่เป็นบอน เวลาที่ใบที่ไม่ป้ายนะครับ มันก็จะออกเรื่อยๆนะครับนี่ มีป้ายน้อยป้ายเยอะตามตามแต่นะครับ ตามแต่ ที่จะเป็นนี่ครับ อันนี้เห็นไหมฮะ ตรงที่ตรงที่เป็นสีเขียวก็จะเป็น เส้นใบกับกระดูกใบออกเป็นสีดำออกอ่อนๆนิดๆนะครับ บางทีก็จะออกเป็นสีเขียวนะครับ สะดือดำนะครับ ทรงใบชัดเจนนะครับ บอนใบไทยนะครับ เพื่อนๆครับ ก้านสีดำนี่มีความโดดเด่นและสวยผมว่าต้นนี้น่าเก็บไว้สักต้นนะครับ แข็งแรงนะครับ เป็นบอนที่แข็งแรงครับ ร่ำรวยนะครับ เพื่อนๆครับ ใครยังไม่มี เก็บไว้ก่อนนะครับ สักต้นหนึ่งนะครับ เพื่อ เอาชื่อแล้วกันเนาะ เอาไปชื่อให้มันมีความอย่างไงสิริมงคลแล้วกันนะครับ เอาละครับเพื่อนๆครับ ต้องขอบพระคุณครับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เข้ามาแชร์เข้ามากดไลค์และผมขอบคุณมากๆนะครับ และเป็นกำลังใจให้กันดีกว่านะครับ กับสวนบอนสีคุณธรรม ผมจะนำคลิป บอนสีไม่ว่าเก๋าไหมบอนใบแบบไหนเอามาให้ดูกันนะครับ ไม่ว่าบอนที่ตกยุคไปแล้วที่แบบเราอาจจะลืมไปแล้ว ก็เอามาดูกันนะครับ เพื่อให้เป็น เหมือนสารบัญที่เราอาจจะมาค้นหาได้ว่าเออบอนนี้มันคือแบบไหนนะครับมาวันนี้นะครับ คงต้องลาไปก่อนนะครับ ลาไปกับความงามของบอนสีที่มือชื่อว่านะครับ ร่ำรวยครับเพื่อนๆครับอ่ะชมกันเลยครับ สวัสดีครับ